สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า สวัสดีสาวนางพาแซ่บจ้ะเพื่อนจ้าเพื่อนๆวันนี้สาวนางจะพาทำ แกงไข่ผำครั้งแรกที่เคยแกงนะจ๊ะ เรามาดูกันเลยจ้า มาจากเพื่อนๆ เราเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว เอ่อ ตำพริก หอมแดง ตะไคร้เนาะ โขลกให้มันหยาบๆนะเพื่อนๆนะ สาวนางโขลกแค่นี้เนาะแล้วแต่เพื่อนๆใส่ว่า ชอบแบบไหน ขั่วพริกสักก่อนพี่น้อง พริก ตะไคร้ เอ่อ พริกตะไคร้แล้วก็ หอมแดงจ้ะ สาวนางก็ไม่เคยแกงนะเพื่อนๆนะ พริกตะไคร้ ลองเบิ่งพี่น้อง เห็นแต่เข้าเจ้ากินแกงไข่ผำพะนะ เออ เราจะเตรียมเครื่องให้ครบ อูอูไอ หอมแดง ตะไคร้ พริก เสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูสามชั้นลงนะเพื่อนๆ เนี่ย จะหมูสามชั้น เอามาลวนก่อน เขาเอิ้นเอามาลวน ใส่ลงไปเลยจ้า พี่สาวเพิ่นอยาก ลวนหมูให้สุกก่อนเด้อ บอกแล้วทำน้อยไม่เป็น เด้อพี่น้อง ลวนหมูให้สุกก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราค่อยเอาไข่ผำลงแล้วก็ใบแมงลัก ต้นหอม ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรส ซ้ำนั่นแหละพี่น้อง ง่ายๆก็คือแกงบ้านเฮานี่แหละ ปกติเขาจะใส่ใบยานางเนาะจ๊ะเนาะ แต่ว่าสาวนางไม่ได้ไปซื้อเอา ไม่ได้ไป ใบยานางเนาะ จ๊ะเอ๋ <laughs> เพื่อนๆ เรามาแกงไข่ผำกันเลย ใครเคยกินมั่งเนี่ย อืม หมูคือบ่ขาด อ่ะ ดึงให้มันขาดหน่อย หอม หอมเครื่อง เนี่ย รอให้มันร้อนก่อนเพื่อนๆ แซ่บๆพระเจ้าไปแซ่บไข่ผำนี่มี วิตามินอะไรนะ โอเมก้าอะไรวิตามินเยอะแยะมากมายเลย อุดมสมบูรณ์ไปด้วย พี่น้องเอ้ยครั้งแรกที่ข่อยสิแกงเด้นี่บ่เคยแกงจากเทื่อเด้อจ้า อืม แกงไข่ผำพะนะ ใส่น้ำเอาเจาะเด้อค่ะเจ้าว่ะ พอหมูเริ่มสุกเราก็จะเอาไข่ผำลง เอาไข่ผำลงแล้วก็สิเริ่มปรุงบ่ต้องเติมน้ำเด้อพี่น้องเติมก็ได้แล้วแต่เติมจักหน่อยแล้วจ้ะเนาะแล้วก็ อืม หอมอุบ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 เลย เอาอันนี้ลงเลยจ้ะ ไข่ผำลงเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องน้ำนะเดี๋ยวน้ำมันจะออกจากไข่ผำเอง พระเจ้าว่าดอกว่า ข่อยกับเคยแกงรอดูกันว่าน้ำจะมาจากไหน เติมเอาน้ำใส่จังหน่อย น้ำล้าง คอกแรกคอกแรกเนาะจ้ะ พูดแล้วพี่น้องคอกแรกคอกแรก ล้างเอาไข่ผำ สำนีพอ เสร็จแล้วสาวนางก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้า เทบึ้มลงไปเลยจ้า หมูเราเยอะ ไม่เป็นไร ใส่ผงนัวจ้ะ ผงนัว อืม ค้นมานี่พี่น้อง เห็นไหม สีสัน ไข่พำปะนะ แล้วจะแกงนานไหมเนี่ยเราจะรู้ไหมว่ามันสุกตอนไหน บ่แม่นน้ำมันหลายพอบ่นี่น้ำมันออกจาก ออกจากไข่พำบ่ ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่เลยจ้ะ ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมใส่ลงไป เนี่ย ใบแมงลัก ผักอีตูบ้านเฮาแล้วพี่น้อง สาวนางก็เก็บมาจากสวนเองนะคะใส่ทั้งสวนเลยจ้า เดี๋ยวรอดูหน้าตามันจะเป็นยังไง วิธีแกงก็เปิดในพี่ Google เด้อ ข่อยบ่เคยแกงดิพี่น้อง แต่ว่าก็หอมหอมได้แล้วนี่ คน เรียบร้อย อืม รอให้มันเดือดนิดนึง น่ากินไหมทุกคน ซื้อมาลองแกงเบิ่งเด้อจ้ะ โอเคหม้อกำลังเดือด สาวนางกับแกงครั้งแรกเหมือนกันนะ ยังไม่เคยแกงเหมือนกัน ครั้งแรกแกงไข่ผำนะจ๊ะ ถ้าอร่อยติดใจก็จะซื้อมาทำอีกแล้ว เบิ่งก่อน แต่ว่าพี่สาวอะมันแซ่บ แต่ว่าสาวนางบ่เคยกินจากเทื่อ กดอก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  สีสันเป็นจังใดพี่น้อง สีสันก็น่ากินอยู่นะ เอาข้าวเหนียวตุ้ยใส่เข้ามา น้องหมาก็เห่าอีกแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดำให้สาวนางในเด้อจ้าเพื่อนๆ เสร็จแล้วแกงไข่ผำเรา ชิมมันก่อน อืม แซ่บอยู่เด้อจ้ะ คือแกงอ่อมนี่แหละพี่น้อง นัว ให้มันเดือดจังหน่อยกัน แกงไข่ผำ อร่อย อืม โอเคจ้าเพื่อนๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดำให้สาวนางอีกรอบในเด้อจ้า ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อิ๊ว